เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูในเรื่องของในเมื่อว่ากันมาเรื่องของวัคซีนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะไปดูสิคะว่าในจังหวัดพิษณุโลกของเรานี้นะคะมีการบริหารจัดการวัคซีนอย่างไรแล้วใครบ้างที่ได้รับวัคซีนในล็อตแรกนี้ค่ะ
นับจากวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้มีการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เข็มแรกในประเทศไทย หลังจากนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ดำเนินการจัดสรรวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเร่งฉีดวัคซีนจำนวน สอง ล้านโดส ให้แก่กลุ่มเป้าหมายในระยะแรก นั่นก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ซึ่งเป็นด่านหน้าเสี่ยงสัมผัสโรคไวรัสโควิด สิบเก้า สูง กลุ่มเป้าหมายในระยะถัดไปเมื่อมีปริมาณวัคซีนเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือประชาชนทั่วไปนั่นเอง นายแพทย์ไกรสุขเพชรบุรณิน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก ได้เปิดเผยถึงการบริหารจัดการวัคซีนในพื้นที่ว่า สำหรับจังหวัดพิษณุโลกนั้นได้รับการจัดสรรวัคซีนในรอบแรก จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ โดส ซึ่งก็ได้ดำเนินการฉีดไปแล้วเมื่อวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย โดส และไม่พบว่าผู้ที่ฉีดเข็มแรกนั้นมีอาการข้างเคียงแต่อย่างใด และได้ฉีดเข็มต่อมาในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก หนึ่งพันแปดร้อย โดสด้วยกัน ในส่วนของวัคซีนที่เหลืออยู่ทางสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก ก็จะได้ดำเนินการพิจารณากลุ่มที่เสี่ยงสัมผัสรองลงมา จากบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเปราะบาง ตามลำดับ โดยทางโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกจะเป็นผู้ดำเนินการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดพิษณุโลกนั้นมีจำนวน สามพันเจ็ดร้อย คน อสม อีก ห้าร้อย คน ประชาชนที่เป็นโรคเรื้อรังจำนวน สามร้อย คน เจ้าหน้าที่ตำรวจด่านหน้าจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน และทหารด่านหน้าอีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน จนครบตามจำนวน
จากมติของคณะกรรมการนะครับบริหารจัดการวัคซีนแห่งชาตินะครับก็มีมติว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก็คือกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์ก่อนเนาะถ้าบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งดูแลรักษาพวกท่านเนี่ยนะฮะพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นอะไรไปก่อนนะถามว่าใครจะดูแลรักษาใช่ไหมครับใครจะดูแล พี่พี่น้องประชาชนนะครับก็เลยมีมติว่า ต้องให้กลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์ก่อน นะครับเนาะนะครับในช่วงแรกที่วัคซีนยังมาจำนวนน้อยๆนะครับและหลังจากที่วัคซีนมาเยอะเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นรอบของพี่น้องประชาชนนะครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการให้วัคซีนก็คือการลดการป่วยรุนแรง การเสียชีวิตจากโรค และการสร้างภูมิคุ้มกันในระดับประชากร เนื่องจากปริมาณของวัคซีนนั้นมีจำนวนจำกัด โดยหลักการในการฉีดวัคซีนที่สาธารณสุขได้เน้นย้ำมาโดยตลอด นั่นก็คือการเกิดภูมิคุ้มกันไม่เท่ากับการเกิดโรค แม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังสามารถเป็นผู้ป่วยได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีประชาชนบางกลุ่มที่ยังกังวลและเกิดคำถามขึ้นว่า ฉีดวัคซีนแล้วทำไมยังติดโควิดอีก ซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกได้ชี้แจงว่า วัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการ ลดความรุนแรงของโรค ป้องกันอาการรุนแรงหรือเสียชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เป็นภูมิคุ้มกันที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนส่วนใหญ่นั้นได้รับวัคซีนครบแล้ว คนส่วนน้อยซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุไม่ถึงเกณฑ์ได้รับวัคซีน หรือมีข้อห้ามในการฉีด ก็จะได้รับการป้องกันไปด้วยโดยปริยาย
ประโยชน์ของวัคซีนเนี่ยนะครับนะฮะ ผมคิดว่ามีประโยชน์เนาะอย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับ มีหลักฐานชัดเจนในสามเรื่องนะครับอันแรกก็คือลดอัตราการติดเชื้อ เนาะนะครับ ประเด็นที่สองก็คือลดในเรื่องของความรุนแรงของโรคเราอาจจะติดเชื้อเราอาจจะป่วยแต่ว่าป่วยน้อยน้อยลงนะครับประเด็นที่สามคือลดอัตราการตายนี่ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของประโยชน์ของวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์มาก ส่วนเรื่องของที่มีข่าว เรื่องของการแพ้เรื่องของอะไรต่างๆอันนี้เป็นเป็นเป็นปกติครับเนาะนะครับเป็นเป็นปกติซึ่งวัคซีนชนิดอื่นเนี่ยนะฮะซึ่งไม่เฉพาะเป็นวัคซีนของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มีอาการแพ้แพ้ได้ แต่ว่าอาจจะคือคืออาการแพ้เนี่ยจะไม่ไม่รุนแรงนะครับแล้วก็ขอให้ความมั่นใจว่าในส่วนของการฉีดวัคซีนเนี่ยเรามีนโยบายคือให้ฉีดใน สถานบริการ นะครับเนาะก็คือว่าในในโรงพยาบาลที่เราสามารถที่จะดูแล นะครับให้การการดูแลท่านได้นะครับครบทุกให้เพื่อให้เกิดความปลอดภัย
สำหรับใครที่กำลังรอวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า รอบประชาชนทั่วไป ก็สามารถลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official หมอพร้อม โดยการเข้าไปกรอกข้อมูลในระบบ ไลน์ Official เพื่อทำการลงทะเบียนได้ ซึ่งก็จะทำให้ทราบถึงสิทธิการจองวัคซีน การนัดหมาย การติดตามอาการหลังการฉีดวัคซีน การนัดหมายครั้งที่สอง และยังสามารถออกใบรับรองการรับวัคซีนในรูปแบบดิจิทัลได้อีกด้วยผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนทาง ไลน์ Official หมอพร้อม ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป